สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูโบอีกครั้งนะคะ และสำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยฤดูกาลหรรษา แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้น เรามาร้องเพลงพร้อมกันกับครูโบดีกว่าค่ะ ลุกขึ้นยืนเลยจ้า ซาซาซาฝนตกลงมากระเซ็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย ไปฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยอาใช่อาใช่อาใช่ อีกหนึ่งรอบค่ะ ซาซาซาฝนตกลงมากระเซ็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย ไปฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยอาใช่อาใช่อาใช่ เป็นยังไงคะ ใครทำได้ปรบมือให้เต็มดังๆค่ะ เยี่ยมยอดมาก ต่อไปเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยฤดูกาลหรรษาค่ะ ฤดูกาลหมายถึงการแบ่งปีออกเป็นช่วงๆตามสภาพอากาศนะคะ และสำหรับประเทศไทยของเราได้แบ่งออกเป็นสามช่วงหรือสามฤดูได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูหนาวและฤดูฝนค่ะ เราไปดูกันว่าสภาพอากาศในแต่ละฤดูเนี่ยจะเป็นอย่างไร ฤดูร้อนหรือคิมหันตฤดูนะคะ จะมีสภาพอากาศที่ร้อนที่สุดในปี และมีอุณหภูมิสูงที่สุดนะคะ และจะมีระยะเวลากลางวันที่ยาวนานกว่ากลางคืนค่ะ ฤดูฝนนะคะ หรือวสันตฤดูนะคะ ในช่วงนี้จะมีปริมาณน้ำฝนตกตลอดทั้งเดือนเกินกว่า หกสิบ มิลลิเมตรนะคะ และในช่วงฤดูนี้จะเป็นช่วงที่ต้นไม้พืชผักเจริญเติบโตงอกงามได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ฤดูหนาวหรือเหมันตฤดูนะคะ สำหรับฤดูนี้เนี่ยอุณหภูมิจะลดลงและทำให้อากาศหนาวเย็นลงนะคะ เนื่องจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามาปกคลุมประเทศไทยนะคะ จึงทำให้อุณหภูมิลดลงในช่วงนี้และมีอากาศหนาวเย็นลงค่ะ ต่อไปเราไปดูกันว่าเราจะดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงอย่างไรในแต่ละฤดูนะคะ ฤดูร้อนนะคะ ในช่วงฤดูร้อนจะมีอุณหภูมิสูงและอากาศร้อนมาก เราควรหากิจกรรมคลายร้อนทำนะคะ อย่างเช่น การเปิดพัดลม การเปิดแอร์ การดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ หรือทานไอศกรีม ก็ช่วยดับร้อนได้นะคะ รวมถึงการใส่เสื้อผ้าที่เบาสบายตัวนะคะ ไม่สวมใส่เสื้อผ้าที่หนาเกินไปค่ะ ฤดูฝนในฤดูนี้นะคะ เด็กๆจะเป็นหวัดกันบ่อยมากเลย การดูแลตนเองนะคะ ในช่วงฤดูฝนก็คือ เมื่อฝนตกเราต้องกางร่ม สวมเสื้อกันฝน ไม่เล่นน้ำฝนหรือถ้าเราเปียกฝนกลับบ้านให้รีบอาบน้ำทันทีนะคะ และสำหรับฤดูหนาว ในฤดูนี้จะเป็นช่วงฤดูที่อุณหภูมิลดต่ำลง จึงทำให้อากาศหนาวเย็นลงนะคะ เราควรสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย โดยการสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆนะคะ สวมถุงมือ ผ้าพันคอ หรือหมวกนะคะ รวมถึงการดื่มน้ำอุ่นๆนะคะ และการออกกำลังกายทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นได้ค่ะ ต่อไปเราไปดูกันว่าในสัปดาห์นี้คุณครูโบมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทำกันบ้าง พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมวันที่หนึ่ง วาดภาพฝนนะคะ กิจกรรมวันที่สอง วาดภาพสายรุ้ง กิจกรรมวันที่สาม วาดภาพร่ม กิจกรรมวันที่สี่ วาดภาพพระอาทิตย์ กิจกรรมวันที่ห้า วาดภาพดอกไม้ค่ะ เมื่อเด็กๆวาดภาพเสร็จนะคะ อย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงาม และส่งผลงานคู่กับนักเรียนมาให้ครูโบได้ชื่นชมด้วยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ เรามาทบทวนเพลงหลบฝนกันค่ะ ซาซาซาฝนตกลงมากระเซ็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยอาใช่อาใช่อาใช่ คุณครูโบหวังว่าเด็กๆจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานสำหรับคลิปนี้นะคะ และอย่าลืมหมั่นทบทวนฝึกอ่านฝึกเขียนหนังสือบ่อยๆนะคะ และที่สำคัญดูแลตัวเองล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะคะ ปลอดภัยจากโรค Covid สิบเก้า ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว คุณครูโบขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ